เป็นที่น่าตกใจจริงๆครับเพื่อนๆ กับสาวนางหนึ่งที่โดนโจทย์ขานว่ามีสามีมาแล้วมากถึง 14 คน จำนวนขนาดนี้กับเรื่องแบบนี้ก็ต้องบอกว่าช็อกกันไปเลยนะครับ แต่นั่นก็แค่ช็อกเบื้องต้นครับเพื่อนๆ ช็อกต่อมาคือสามีหลายๆคนนั้นคบหากับสาวนางนี้แบบลึกซึ้งพร้อมๆกันอีกต่างหาก บางสื่อว่าคบทีเดียว 4 คน บางสื่อว่า 5 บางสื่อก็ว่า 6เอาจริงๆแค่นี้ก็น่าจะเรียกว่าสุดยอดของความช็อกได้แล้วนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ทำให้ชาวบ้านร้านตลาดต่างก็ต้องออกมาสรรเสริญกันไฟลุกแล้วล่ะ เชื่อว่าคำหยาบทุกคำที่มีความหมายว่าเลวหรือชั่ว น่าจะถูกยัดเข้าไปในถ้อยคำสรรเสริญพวกนั้นจนหมดไม่มีเหลือแม้แต่คำเดียว นั่นก็เดือดดาลระดับหนึ่งแล้วถ้า 14 สามีของนางเป็นแค่เพียงคนธรรมดาทั่วไป แต่ 14 หนอดันเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าด้วยนี่สิเพื่อนๆ และไม่ใช่พระธรรมดาด้วยนะ เป็นพระที่มีสมณศักดิ์ชั้นสูง เป็นที่ศรัทธากราบไหว้บูชาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมายมหาศาล นั่นก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่โตมโหฬารไปทั้งประเทศ วันนี้แอดก็เลยรวบรวมสรุปประวัติและวีรกรรมของสาวนางนี้มาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ว่านางเป็นใครมาจากไหน เข้าสู่วงการนี้ได้ยังไง และมีผู้ใดตกเป็นเหยื่อของนางบ้าง เอาเท่าที่มีรายงานออกมานะ เพราะจริงๆเห็นว่ามีมากกว่าที่เป็นข่าวอีก เรื่องอยากเล่าของเราในวันนี้ก็เลยมาในตอนสีกากอล์ฟกับหลวงตาทั้ง 14 นั่นเองครับเพื่อนๆ อย่างแรกเลยนางกอล์ฟเนี่ยเกิดและโตที่จังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนๆ ณ ปัจจุบันมีลูก 3 คน เพื่อนบ้านที่จังหวัดพิจิตรบอกนางก๊อฟเอาไปฝากแม่เลี้ยงให้ที่จังหวัดพิจิตรบ้านเกิดนั่นแหละ แต่ที่น่าแปลกใจคือทั้งๆที่นางก๊อฟมีรายได้มหาศาล เห็นว่าเคยช้อปปิ้งสูงสุดถึงวันละ 3 ล้านบาท แต่ไม่รู้ทำไมถึงปล่อยให้แม่ที่เลี้ยงลูกให้อยู่แบบซอมซ่อแบบนั้น ตามข่าวว่าแม่ของนางก๊อฟปัจจุบันยังไม่มีที่นาเป็นของตัวเองเลยนะเพื่อนๆ ยังเช่าที่คนอื่นทำนาหาเลี้ยงหลานอยู่เลย ถ้าเป็นจริงตามข่าวที่ว่าเนี่ย นอกจากนางจะชั่วช้ากับศาสนาแล้ว ยังไม่มีจิตใต้สำนึกจะดูแลพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ให้อยู่กินดีอีกด้วยนะ ถ้าเป็นตามนี้จริงๆ นี่แบบเป็นคนที่ไม่มีจิตใต้สำนึกอะไรเลย ลูกก็ไม่เลี้ยง โยนภาระให้แม่แก่ๆหาเลี้ยงแทน ตัวเองก็ไปเที่ยวบ่อนทำลายศาสนาหาแต่ความสุขใส่ตัวเอง ไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนกับสิ่งที่เกิดจากการกระทำของตัวเองเลย มาที่เส้นทางเข้าสู่วงการนี้ของนางกันบ้าง จากที่เห็นนางสัมภาษณ์ทางสื่อบอกว่าจุดเริ่มต้นของการคบหากับพระ เริ่มขึ้นที่ปีพ.ศ. 2556 ก็คือการได้คบหากับเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้น แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่ นางกอล์ฟได้เดบิวต์ในวงการนี้จริงๆไม่น่าจะใช่กับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนๆ นางน่าจะเดบิวต์ครั้งแรกจริงๆกับพ่อของลูกคนโตของนาง อันนี้เรียกว่ามีมูลดีกว่า เพราะนางก็ไม่ได้ยอมรับคือลูกคนโตของนางเนี่ยมีเจ้าอาวาสวัดพรหมเกศรจังหวัดพิษณุโลกมาเซ็นรับรองบุตรให้ พระรูปดังกล่าวเป็นพระนักแหล่ชื่อดังของแถบนั้น ชื่อพระประหลัดสุรพล ปัจจุบันมีข่าวแว่วๆว่าพระสุรพลย่องไปลาสิกขาเงียบๆแล้วนะครับ ในปัจจุบันตามตัวไม่เจอละ หลังจากมีลูกกับพระนักแหล่แล้ว นางกอล์ฟถึงไปได้เสียกับรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระเทพวัชรสิทธิเมธี เจ้าอาวาสวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีสมณศักดิ์เป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้นนั่นแหละ นางบอกว่าได้กันในกุฏิของเจ้าคณะนั่นแหละครับเพื่อนๆ สำหรับอดีตพระรูปนี้ปัจจุบันลาสิกขาเป็นฆราวาสแล้วนะครับ ก็สึกเพราะเรื่องของนางก๊อฟมันแดงนั่นแหละ นางก๊อฟบอกว่านี่เป็นรักแรกของนางและนางก็รักกันมาก ฟังแล้วแอดอยากจะอาเจียน บอกรักแรกแอดก็ไม่เชื่อแล้ว ก็ลูกคนแรกยืนหัวโดอยู่นั่น มันจะรักแรกยังไง ส่วนนางจะรักเจ้าคณะพิจิตรไหม แอดคิดว่านางน่าจะรักนะ แต่รักเงินที่เจ้าคณะพิจิตรให้มากกว่า ก็เจ้าคณะแกเล่นซื้อเบนซ์ SLK เปิดประทุนป้ายแดง คันละ3 ล้านให้ขับ แถมมีเงินให้ใช้ไม่เคยขาดมือเดือนละเป็นแสน คบกันประมาณ2 ปีกับเจ้าคณะรูปนี้ แล้วก็เลิกรากัน เพราะเริ่มมีข่าวระแคะระคายไปถึงหูญาติโยม นางก๊อฟก็เลยถอยฉากออกจากพิจิตรเข้าไปอยู่กรุงเทพ ช่วงแรกที่อยู่กรุงเทพก็ติดต่อกับเจ้าคณะพิจิตรอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็ห่างหายกันไป จนถึงขั้นเรียกว่าเลิกรา จากนั้นนางก๊อฟก็ไปแต่งงานกับด็อกเตอร์สุริยา และมีลูกด้วยกัน1 คน ตอนนี้ก็เท่ากับนางกอล์ฟมีลูก2คนแล้วนะเพื่อนๆ จากเดิมนางมีลูกมาแล้ว1คนกับพระนักแหล่ถูกไหม ดร.สุริยาสามีคนที่3ของนางกอล์ฟคนนี้เป็นอาจารย์ในมหาลัยสงฆ์ ซึ่งแต่เดิมคนนี้ก็เคยเป็นพระแล้วก็เรียนปริญญารุ่นเดียวกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรสามีคนที่2ของนางกอล์ฟนั่นแหละ และว่ากันว่านางกอล์ฟก็ได้เสียกับคนนี้ตอนยังเป็นพระ ก่อนที่จะสึกออกมาแต่งงานอยู่กินกัน คือนางกอล์ฟจะอยู่ในแวดวงนี้ตลอดเรียกว่าไม่เคยออกนอกลู่นอกทางหรือข้ามสายงานเลย อยู่เป็นเหลือบไรในพระพุทธศาสนามันอย่างนี้แหละมาตลอด และในขณะที่อยู่กินกับดร.สุริยาที่เป็นฆราวาสนางก๊อฟก็แอบไปลึกซึ้งกับพระราชรัตนสุธี อดีตเจ้าคณะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็สามารถนับได้ว่านางมีสามีเป็นพระอีกครั้งเป็นคนที่4และนางมีอะไรกับเจ้าคณะพิษณุโลกในรถยนต์และตั้งท้องกับเจ้าคณะพิษณุโลกด้วย แต่ด้วยเจ้าคณะพิษณุโลกเองก็คบหลายคน ก็เลยเลิกรากันไป แต่ที่แอดรู้สึกรังเกียจคือลูกในท้องของนางที่เกิดกับเจ้าคณะพิษณุโลก ไม่มีใครรับผิดชอบทั้งนางทั้งสามีพระของนาง สุดท้ายนางก็ไปทำแท้ง ถึงตรงนี้ถ้าทั้งหมดเป็นความจริงแอดว่าทั้งชีวิตแอดคงไม่มีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนไหนชั่วช้าเท่านางอีกแล้ว ไปสุดทุกทางจริงๆ จากนั้นนางก๊อฟก็หย่าร้างกับสามีฆราวาสแล้วก็ได้มีโอกาสมีสามีใหม่ เป็นพระอีกเป็นครั้งที่3อันนี้จากปากนางนะ แต่อย่างที่แอดเล่ามา น่าจะนับเป็นสามีพระคนที่5เสียมากกว่า เพราะคนแรกเป็นพระนักแหล่คนที่2เป็นเจ้าคณะพิจิตรคนที่3แม้จะเป็นฆราวาสแต่ก็ซุบซิบว่าได้กันตอนยังเป็นพระ ส่วนคนที่4เป็นเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่เอาลูกไปทำแท้ง และคนนี้คือคนที่5ชื่อพระมหาบุญเลิศอินทปัญโย อดีตพระศาสตราจารย์วัดใหม่ยายแป้นคนนี้เป็นคณบดีมหาลัยสงฆ์นะครับเพื่อนๆนางเจอกันที่ทำงานของสามีฆราวาสของนาง เรียกว่าใครมีตำแหน่งในฟากสงฆ์ นางฟาดเรียบไม่สนว่าจะเป็นเพื่อนสามีหรือเจ้านายสามีอะไรเลยสักนิดได้หมดทุกคนจริงๆแต่คนนี้ไม่มีอะไรหวือหวาคบกันสั้นๆแล้วก็เลิกรากันไป ผ่านไปสำหรับคนที่ 5 มาถึงสามีพระคนที่ 6 ของนางกอล์ฟกันบ้าง พระปริยัติธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร คนนี้ได้กันครั้งเดียวที่จังหวัดชัยนาท แล้วก็มีลูกเลย ซึ่งก็กลายเป็นการตั้งท้องกับพระครั้งที่ 4 ของนางกอล์ฟ แต่นับเป็นลูกคนที่ 3 เพราะลูกคนก่อนหน้าที่เกิดกับเจ้าคณะพิษณุโลก นางเอาไปทำแท้ง อย่างที่แอดบอกไว้ตอนต้นนั่นเอง สามีพระคนที่ 7 พระเทพวชิระธีราภรณ์เจ้าคุณประดิษฐ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายได้เสียลึกซึ้งกันที่บ้านของนางก๊อฟแถวแถววัดบัวผันกรุงเทพ เห็นว่าเจ้าคุณประดิษฐ์แอบไปพำนักอยู่บ้านสีกากอล์ฟนานนับเดือนเลยเพื่อนๆ โดยอ้างกับทุกคนว่าไปกิจธุระ คนนี้นางก๊อฟยอมรับเองครับว่านางเป็นฝ่ายจีบพระทาง Facebook และมีตามอาละวาดหึงหวงกันแบบชู้สาวจนมีญาติโยมเห็นกันด้วย มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอและภาพที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวระหว่างเจ้าคุณประดิษฐ์กับสีกากอล์ฟ รวมถึงภาพที่ท่านนอนกกและนวดเท้าให้นางก๊อฟโดยมีการระบุว่าภาพดังกล่าวถ่ายที่บ้านของนางก๊อฟนั่นเอง มาถึงขนาดนี้ต้องยอมรับว่าสเปคของนางคือชายในผ้าเหลืองจริงๆ ต่อจากคนที่ 7 ก็จะเป็นคนที่ 8 ถึง 14 ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่นางก๊อฟทั้งคบซ้อนทั้งเปลี่ยนบ่อย เห็นว่าพระบางรูปก็แค่คบเป็นคู่รักเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง แต่แอดว่าช่วงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเงินเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ เพราะนางก๊อฟบอกเองพักหลังนางติดพนันออนไลน์ ซึ่งคนเล่นพนันมันต้องการใช้เงินเยอะมากๆอยู่แล้ว เท่าไหร่ก็คงไม่พอ ก็เลยต้องสูบเงินจากพระหลายๆรูปพร้อมกันนั่นเอง แอดคิดว่าอย่างนั้น มาถึงสามีคนที่ 8 พระเทพวชิระธีรคุณเจ้าคุณนิกรครับ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ คนนี้ตามคำกล่าวอ้างของนางก๊อฟนางบอกแค่คบกันแบบคนรัก คบกันเป็นแฟนเฉยๆ ไม่มีอะไรกัน แต่เจ้าคุณนิกรถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางควบคุมตัวได้ที่วัดพระธาตุสุนันทาจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอร่วมหลับนอนกับสีกากอล์ฟ ซึ่งหลังจากนั้นท่านได้ยอมลาสิกขาขาดจากความเป็นพระ เพื่อแสดงความรับผิดชอบในวันที่ 9 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2568 สามีพระคนที่ 9 พระเทพวชิระปาโมกข์เจ้าคุณอาจ อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพวรวิหาร เดินทางไปลาสิกขาที่สปป.ลาว แต่ไม่มีวัดไหนยอมทำพิธีสึกให้ สุดท้ายก็ต้องข้ามฝั่งมาสึกที่ประเทศไทย จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีรายงานว่าพระเทพวชิระปาโมกข์หรือเจ้าคุณอาจมีการโอนเงินจากบัญชีของวัด ไปให้นางกอล์ฟเป็นจำนวนหลัก 10 ล้านบาท โดยสาเหตุนั้นเกิดจากเจ้าคุณอาจไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางกอล์ฟมาตั้งแต่ปี 2565 และพยายามตีตัวออกห่างหลังจากเกิดคดีทิดแย้มวัดไร่ขิง เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะเกรงว่าเรื่องของตัวเองกับนางกอล์ฟจะถูกเปิดโปง แต่นางกอล์ฟบอกว่านางท้องขอค่าเลี้ยงดูจนกว่าลูกจะอายุ 20 ปี เป็นเงิน 7 ล้าน 6 หรือตกเดือนละ 32,000 บาทนั่นเอง สามีคนที่ 10 พระมหาทิวากรดีไพร อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินระหว่างพระมหาทิวากรกับนางกอล์ฟพบว่ามีการโอนเงินให้นางกอล์ฟ 1,176,740 บาท ส่วนนางกอล์ฟโอนให้พระมหาทิวากร 357,500 บาท และแม้พระมหาทิวากรจะแอบลาสิกขาไปแล้ว แต่ก็ต้องถูกตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ดี สำหรับพระที่เชื่อว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นขึ้นเตียงก็มีทั้งหมด 10 รูปตามที่แอดไล่เรียงมาข้างต้นนั่นแหละเพื่อนๆ ส่วนลำดับที่ 11-14 มีเพียงหลักฐานที่พบว่าเป็นการคบกันแบบคู่รักเช่นวิดีโอคอลแชทไลน์เชิงชู้สาวอะไรประมาณนั้น แต่สุดท้ายทั้งหมดก็ลาสิกขา ลำดับที่ 11 พระครูสิริวิริยธาดา อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรรามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา มีคลิปทะเลาะกันเชิงชู้สาวและหึงหวง คนนี้แอดต้องพูดตามเนื้อผ้านะว่าไม่มีหลักฐานเป็นคลิปหลับนอน และนางกอล์ฟก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรลึกซึ้ง ลำดับที่ 12 พระเทพพัชราภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางบอกว่าไม่เคยมีอะไรกัน แค่คบกันเป็นแบบคนรัก มีถ่ายรูปโป๊เปลือยส่งให้กันดู และมีถ่ายคลิปพระเทพพัชราภรณ์เอาไฟฉายตีหัวตัวเอง ส่วนเรื่องเงินทองพระเทพพัชราภรณ์มีให้เงิน 12 ล้านกับนางกอล์ฟ โดยนางกอล์ฟยอมรับว่าเอาไปเล่นพนันออนไลน์ เพราะตอนนั้นติดพนันออนไลน์อย่างหนัก ลำดับที่ 13 พระเทพปวรเมธีหรือเจ้าคุณประสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสวรวิหาร มีหลักฐานแชทข้อความสนทนาทางไลน์ระหว่างเจ้าคุณประสิทธิ์กับนางกอล์ฟที่ส่งถึงกันบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่เป็นไปในลักษณะเชิงชู้สาวอาทิ การตั้งชื่อบัญชีผู้ใช้ว่า My Love รวมถึงการส่งสติกเกอร์ระบุข้อความ I love you ข้อความบอกฝันดีก่อนนอน ข้อความแสดงความคิดถึงหึงหวงในเชิงง้องอน รวมถึงข้อความในลักษณะถามย้ำถึงความรักที่มีต่อกัน นอกจากนี้ยังมีภาพแคปหน้าจอขณะกำลังวิดีโอคอลหากัน ซึ่งหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการกระทำของเจ้าคุณประสิทธิ์ถือเป็นการกระทำผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงอาจถึงขั้นปาราชิก ลำดับสุดท้ายลำดับที่ 14 พระครูศรีรัตนวิเชียรหรือพระมหายอดเพชร เจ้าอาวาสวัดท่าบัวทองจังหวัดพิจิตร วิดีโอคอลคุยหวานกับนางก๊อฟบอกคุณคือคนแรกและรักมากที่สุด ต่อมาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประสานเจ้าคณะผู้ปกครอง จี้พระครูศรีรัตนวิเชียรสละสมณเพศภายในวันนั้นวันที่ 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 พระครูศรีรัตนวิเชียรยอมรับทุกอย่างเป็นไปตามคลิป และไม่ขอชี้แจงอะไรเพราะคลิปออกมาอย่างนั้นคือความจริงชัดเจนทุกอย่าง แต่เมื่อคลิปออกมาอย่างนี้ก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสมยินดีทำตามกระบวนการ ก็จบหมดแล้วนะครับเรื่องราวพอสังเขปของสีกากอล์ฟและ 14 พระผู้ใหญ่ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้พอสมควร ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องแอดไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแอดจะพยายามทำคลิปให้ได้สัปดาห์ละ 3 คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม